นะครับ เรามาแข่งบอลกันนะครับวันนี้ เฟี้ยวอ่ะ เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอ่ะ
โคตรเฟี้ยว
เฟี้ยวสัตว์เย็ดแค่
ไข่บล็อกไข่บล็อก
ศูนย์ว่ะ เฮียอย่างเท่ เออ
ขอแค่คนละหนึ่งที
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับ ถ่ายแล้ว
ไหนแบรี่แบรี่ ซูมไม่ได้ <laughs> ทุกคนสู้ๆนะคะสู้ๆค่ะ เย้
ต้องมาบล็อกใคร
บล็อกแบรี่ นี่ว่าคนเยอะมากเลย เย่เย่เย่ แบรี่บอกเอาห้าวิ
ไอ้ไอ้พ่อแบบไปตูนอยู่เข้าไปเข้าไปตึกเข้าตึกเข้าตึกเข้าตึกเดี๋ยวอยากดู ดูดูอยู่
ที่แบบถ้ามึงยิงตัวแบบทันทีเลยอ่ะแม่งลื่นเลย
ระวังบอลนิ่งด้วยเราเข้าไปถึงก่อน ไปไปสวน เดี๋ยวให้สุดเฮ้ยโยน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 เด้
เอามือพาดไหล่ไว้กูไว้เลยไอ้เหี้ยจะได้ไม่เมื่อย
ยิงแม่งเลย ยังไม่ทำอะไรเลยกูเอาไว้ก่อนแล้ว
มันจะถ่ายหมด
เย็นเย็นแบรี่เย็น
สวยรถสวยสวยรถ ใจเย็น
พี่สี่ระวังนะเว้ย
เฮ้ยเฮีย ไปเลย
ซ้ายแลบซ้ายแลบซ้ายไอ้ขวาแลบเห็นเบ้าเห็นเบ้า
อ๋อ
ไปเอาไป
เอาไป
ขึ้นน่ะนะ
เฮ้ยเฮีย เอาไว้สวย เฮ้ย
คิดคิดเนี่ยตอบมากล้องอยู่ตรงนี้แล้วถ่ายให้ใครดูครับ
เก็บของหายพี่รหัสดูครับ
โอ้โห
พี่รหัสชื่ออะไรครับ
การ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  โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ โอ้โห
สำคัญมาก double กูเช็คความปลอดภัยพวกมึงใครแพ้แอลกอฮอล์ในแถวนี้ยกมือขึ้น ไม่ลดเลยสัตว์เฮ้ย ไม่ได้ ค็อกเทลแค่ไหนดื่มแค่นั้นพอเว้ยค็อกเทลค็อกเทล
Go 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 more rush more เอาให้หมดเอาให้หมด
ไอ้เหี้ยทีละหลอดดีกว่า ไม่ต้องใช้หลอดแล้วยก
เจมส์อะไรไอ้เหี้ยเจมส์ไอ้เหี้ยเจมส์ไอ้เหี้ยหน้าหน้าเปลี่ยนสีหน้าเปลี่ยนสีเขาถามมีเบียร์ป่ะ
ห้องตาย เฮ้ยเฮ้ยเจ้าป่ามาด้วยไอ้เหี้ย เจ้าป่ามา
อะไรนะ อะไรนะ
เรียนรู้